สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 7 มกราคมกับนุ้ยกันค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ก็ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อยู่ค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ส่วนมากก็ทางด้านตะวันออกของภาคค่ะ และขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยนะคะ และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และมีแนวโน้มค่ะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณปลายแหลมยวน ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงค่ะ มีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนเรือเล็กในบริเวณดังกล่าวควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 8 มกราคมค่ะ และรวมทั้งระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก ECMWF อากาศ 10 วันข้างหน้ากันค่ะ ลมหนาวที่ลงมาปะทะกับหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ยังทำให้มีเมฆมาก มีอากาศเย็นและมีฝนตกประมาณ 10% นะคะ ในภาคอีสาน ส่วนภาคใต้ฝน 40-60% และมีคลื่นลมแรงค่ะ หลังจากนั้นวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 มกราคม ลมหนาวอ่อนกำลังลงค่ะ และมีความชื้นจากแนวลมพัดสอบ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นกับมีฝนนะคะ 40-60% ในภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ค่ะ และจากนั้นค่ะวันที่ 13 ถึง 15 มกราคม ฝนลดลงนะคะ ลมหนาวชุดใหม่ก็จะลงมานะคะ โดยประมาณวันที่ 16 มกราคมค่ะ รอตั้งรับข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย